ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางกับขบวนโดยสารธรรมดาขบวนสี่สี่หกเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางสถานีชุมพร ขบวนเที่ยวนี้ได้จอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่สี่ทางด้านขวาค่ะ โปรดทราบค่ะท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางกับ ขบวนโดยสารธรรมดาขบวนที่สี่สี่หกเดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ปลายทางสถานีชุมพร ขบวนเที่ยวนี้ได้จอดเทียบอยู่ในชานชาลาทางที่สี่ทางด้านขวาค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถและจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
มีการประกาศมานะครับว่าเดี๋ยวอีกสักครู่ขบวนรถ โดยสารธรรมดาขบวนที่สี่สี่หก สี่สี่หกจากชุมพรปลายทางขอขออภัยชุมทางหาดใหญ่ปลายทางชุมพรครับ ซึ่งลงเทียบอยู่ในชานชาลาที่สี่นะฮะเพื่อเตรียมความพร้อมทำขบวน ออกจากนี้เวลา หกนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูริ้วขบวนสี่สี่หกกันซะหน่อยนะฮะ เมื่อวานนี้แอดก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับขบวนรถ โดยสารธรรมดาที่สี่สี่ห้าแล้วนะฮะก็ สามารถเข้าไปรับชมคลิปได้แต่แอดยังไม่ลงนะครับแต่ว่า ต้องทยอยลงก่อนเพราะว่าเนื่องจากต้องไปเปลี่ยนคำแปลนะฮะ The Rapid Train number four four six from สุไหงโกลก to เอ้ยขออภัย หาดใหญ่ to ชุมพร Passenger by East Train please call the end platform number four จริงๆเมื่อวานนี้แอดว่าจะจัดเต็มกับขบวน สามสองกันซะหน่อยนะฮะยาวๆถึงหนึ่งเจ็ดศูนย์เหมือนเดิม แล้วก็เก้าแปดหกเหมือนเดิมแต่เนื่องจากแบตไม่เอื้ออำนวยนะฮะ ต้องขออภัยโทษด้วยนะครับผมนะ แล้วก็เมื่อวานนี้แอดนอนไม่เต็มอิ่มนะครับ รอบนี้แอดนอนเต็มอิ่มแล้วนะฮะ แต่ก็ยังมี การง่วงนอนอยู่นะฮะ อาการง่วงง่วงนอนอยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวขอข้ามไปดูฝั่งนู้นแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งยังไม่มานะฮะ โหยังมืด มืดเลย โหมืดมาก อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ยังเป็น ตีห้ากว่านะครับ ยังไม่หกโมงเช้านะฮะ แอดก็ไม่ค่อยอยากจะเปิดไฟ แฟลชกล้องนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันกินแบตนะฮะ เลยไม่ทำดีกว่านะครับ <coughs> ทางริ้วขบวนมืดกริบเลย <laughs> อ่าหัวรถจักรของขบวน สี่สี่หกมาแล้วนะฮะ มืดกริบเลย นู้นก็กำลังเร่งเครื่องกันอย่าง โอ้โห เมามันเลย จี อี เค ซะด้วย เสียงแบบนี้นะฮะ อ่า มา มา ทุย ขออภัย มาแล้วครับ ไฟของขบวน สี่สี่หก โดยเป็นอาร์ซอม โดยเป็นอาร์ซอมหรือนาตอมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูริ้วของขบวน สี่สี่หก